สวัสดีครับผมฟองจากช่อง FONG STUDIO ONE นะครับผมวันนี้ผมก็มีของมารีวิวกันอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้ที่เห็นข้างหน้านะครับผมก็จะเป็นไฟฉายนะครับผมซึ่งเป็นไฟฉายมินินะครับผมที่ผมได้สั่งมาจาก Shopee นะครับผมผมสั่งไฟฉายตัวนี้มาเพื่ออะไรนะครับผมผมจะเอามาใช้งานนะครับเอามาทำงานด้วยนะเพราะว่างานของผมก็คือผมทำงานเกี่ยวกับ เป็น technician นะครับผมที่บริษัทนะครับผมผมก็จะเอามา เอาไปใช้งานด้วยนะครับผมเพราะว่าการทำงานของผมเนี่ยบางทีก็ทำงานในที่ มืดนะครับผมก็จำเป็นต้องมีไฟฉายนะครับซึ่งไฟฉายเนี่ยผมคิดว่าถ้าผมซื้ออันใหญ่มามันก็พกพาลำบากนะผมไม่ต้องการใช้อันใหญ่นะครับผม ก็วันนี้ผมก็ได้สั่งซื้อเป็นไฟฉายมินิมานะครับผมนี่นะครับผม ก็จะเป็นไฟฉายมินิแบบนี้เลยนะครับก็เป็นกล่องแพ็กเกจแพ็คมาเป็นแบบนี้เลยเนาะ ซึ่งมันก็แพ็คมาก่อนหน้านี้แล้วผมก็ลองแกะดูแล้วนะครับผมก็เลยอยู่ในกล่อง นี้เลยนะครับผม ซึ่งภายในกล่องเนี่ย เขาก็จะแถมถ่านมาให้ด้วยนะครับผม ซึ่งถ่านของมันเนี่ยผมก็เอาด้ายใส่ไปที่ตัวไฟฉายแล้วนะครับผม นี่นะครับ ไฟฉายมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ LED นะไฟ ตัวนี้จะไม่มีสวิตช์นะครับถ้าจะเปิดนี่ก็คือต้องหมุนเปิดเอานะครับผม เดี๋ยวจะเปิดยังไงเดี๋ยวผมมา เปิดให้ดูอีกทีนะครับผมซึ่งไฟฉายตัวนี้มันก็ดีอยู่นะครับเพราะว่ามันจะมีซีลนะครับนี่นะเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตนะครับผม มันจะมีซีลแบบเป็นเป็นโอลิงอะเอาไว้กันน้ำเข้านะครับผม เพราะว่าตัวนี้มันสามารถถูกน้ำได้นะครับผม ซึ่งภายในตัวนาฬิกาเนี่ย จริงๆมันมีแค่นี้เองนะครับผมก็แค่ใส่ถ่านไปหนึ่งก้อนนะครับผมแล้วก็หมุนเข้าไปก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม มันต้องหมุนให้ให้แน่นนะครับพอหมุนให้แน่นเนี่ย ตัว ข้อสัมผัสนะครับมันก็จะไปโดนกับไอ้ตัวนี้นะครับผม นี่ครับหน้าสัมผัสของตัวถ่านนะครับผมมันก็จะทำให้ไฟฉายติดนั่นเองนะครับผมเพราะว่าซึ่งตัวนี้มันจะไม่มีสวิตช์นะครับเปิดปิดนะครับผมจะเป็นการหมุนแทนนะครับหมุนเปิดแทนเนาะ นี่นะครับก็ตัว แพ็กเกจก็จะมีแค่นี้เองนะครับ ซึ่งผมชอบตรงที่ว่ามันใช้ถ่านนะครับผมเพราะว่าใช้ถ่านเนี่ย มันเป็นอะไรที่หมดค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนะครับผมถ้าเป็นแบบการใช้แบตเตอรี่จากการชาร์จนะครับผม ใช้งานจริงๆเนี่ยใช้ไม่ถึง กี่นาทีนะครับมันก็หมดแล้วนะครับผมซึ่ง การที่ จะเอาไปใช้ในที่ทำงานซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดเป็นถ่านแบบนี้มันถือว่าสะดวกนะครับเพราะว่าถ้ามันหมดเราก็แค่เอาถ่านอันใหม่มาใส่แล้วก็สามารถใช้ต่อได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นการชาร์จเนี่ยมันต้องเอาไปชาร์จก่อนนะครับ ซึ่งในที่ทำงานมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะเพราะว่าการทำงานของผมก็ทำการแข่งขันกับเวลาด้วยนะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องนี้พอสมควรนะครับผมก็เลยเลือกซื้อเป็นแบบที่แบบใช้ถ่านแบบนี้เลยนะครับผม ขอเพื่อนๆคนไหนนะครับถ้าชอบหรือว่าอยากได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อไว้ให้นะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเหมาะกับ คนที่ต้องการพกพาสะดวกนะครับ นี่นะครับมันก็สามารถห้อยเป็นแบบเป็นพวงกุญแจได้นะเพื่อนๆนะ มันก็ถือว่าเล็กอยู่นะครับผม ซึ่งถ้าเราหมุนเข้าไปมันก็จะติดเลยนะครับดูนะครับ นี่เห็นไหมครับก็ติด สว่างมากเลยนะเพื่อนๆนะ เพราะว่ามันเป็นแบบ LED นะครับผมนี่ เป็นแบบ LED ส่องไปปุ๊บ สว่างจ้าเลยนะครับผม นี่นะ สว่างถือว่าสว่างมากเลย ถ้าจะปิดเราก็แค่หมุน คลายออกแค่นี้นะครับผม แล้วก็หมุนไปอีกก็คือติดนะฮะนี่นะมันจะมีน่าจะเป็นสองโหมดนะฮะโหมดกระพริบกับโหมดธรรมดาเนาะ ถ้าหมุนหมุนปิดเนี่ยแล้วก็เปิดอีกทีก็จะเป็นโหมดกระพริบนะครับแล้วก็หมุนปิดหมุนเปิดอีกครั้งก็จะเป็นโหมดธรรมดาเนาะ นี่นะ ธรรมดาก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะครับผม นี่นะ ตัวหลอดของเขาจะเป็น LED นะ ผมเปิดให้ดูเลย นี่นะครับผม ตัวหลอดของเขานะครับก็จะเป็นแบบหลอด LED แบบนี้เลยนะครับผม มันก็จะให้ความสว่างกว่าหลอดธรรมดานะเพื่อนๆ มันก็จะเป็นหลอด LED แบบนี้เลยครับบวกลบนะครับผม ซึ่งเพื่อนๆก็รู้ดีนะครับว่าหลอด LED มันก็เสียค่อนข้างยากนะครับก็ถือว่าใช้งานประหยัดไฟอยู่นะครับผม มันก็เลยไม่ได้มีสวิตช์ต่ออะไรยุ่งยากแบบนั้นนะครับผม นี่เลยนะครับผม เป็นยี่ห้อ อืมอ่านว่าน่าจะอโลนไฟนะ นี่นะฮะ ห้าหนึ่งศูนย์เจ็ด เป็นอะไรของเขาชื่อของเขา นี่ก็จะมี ตัวนี้ด้วย ขีดบอกขนาดอะไรต่างๆ ตัววัสดุของเขาเนี่ย ถือว่าใช้ได้เลยนะเพื่อนๆมันมีน้ำหนักอยู่นะครับ เหมือนเหมือนเหล็กนะแต่ว่ามันไม่น่าใช่หรอก วัสดุมันน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับหรือว่าสแตนเลสนี่แหละ ถือว่าแข็งแรงใช้ได้เลยนะตัวนี้ นี่นะครับก็มาพร้อมกับกล่องที่เขาแถมมาเนาะ ซึ่งช่องเนี้ยมันจะเป็นฐานฐานที่มันอยู่ข้างในนะครับซึ่งผมเอาใส่เจ้าตัวไฟฉายแล้วนะครับผมฐานตัวนี้ผมก็ได้ซื้อมาต่างหากนะผมซื้อมาเอามา ใช้แยกต่างหากเนาะ นี่ครับ ตัวแพ็กเกจของเขาก็จะมากับกล่องแบบนี้เลยนะครับผม ยี่ห้อ อโลนไฟเนาะ อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบนะครับหรือว่าสนใจอยากจะได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบไม่ต้องการพกพาไฟฉาย ใหญ่ๆนะครับต้องการที่จะพกพาเป็นอันเล็กๆเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับผมก็ เป็นไฟฉายตัวนี้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อไว้ให้นะครับใต้คลิปนี้นะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามไว้ให้กับช่อง FONG STUDIO ONE ด้วยนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามหน่อยนะครับผมเพราะว่าก็เราก็เดินทางมา สู่สองร้อย Subscribe แล้วนะครับผมก็ดันไปให้ถึง หนึ่งพัน sub ไวๆนะครับผมเพราะว่าจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม